สวัสดีครับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนล ขอเสนอ สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอให้ทุกท่านได้รับรู้ถึงเกี่ยวกับเรื่องการปลูกหอมแขกนะครับ ปลูกหอมแขกไว้ทานเองนะครับ ขั้นแรกนะครับเรา นำหัวหอมแขกนะครับไปแช่ในตู้เย็นโดยใช้ทิชชู่ห่อนะครับ ให้เขาเกิดรากแล้วก็แทงยอดอ่อนขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราก็เตรียมดินนะครับ แล้วก็เอาหัวที่ ออกยอดอ่อนนี่นะครับไปลงไว้ในกระถางนะครับ2หัว3หัวนะครับหรือว่า4หัวก็ได้นะครับตามความเหมาะสมนะครับ เมื่อเราลงไปแล้วแล้วก็กลบดินให้ เสมอกับ หัวที่วางไว้นะครับ ไม่ถึงขนาด มิดหัวนะครับเดี๋ยวจะทำให้เน่านะครับ หลังจากนั้นก็พรมน้ำ สักหน่อยหนึ่งนะครับให้ดินชุ่มๆนะครับแต่ไม่ต้องแฉะนะครับ เพื่อที่จะให้ เขาเกิดรากแล้วก็แทงยอดเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับ นี่คือหอมแขกที่เราลงดินได้2วันนะครับ เริ่มแทงยอดอ่อนขึ้นมานะครับบางหัวก็มี3
หลังจากเรา ลงดินนะครับได้3วันนะครับเขาก็งอกได้ประมาณนี้นะครับ ต้นหนึ่งนะครับเขาจะงอกได้4นะครับ ตาม ธรรมดาแล้วนะครับ เขาจะงอกได้4นะครับ บางต้นก็3อยู่นะครับ ถ้าเราตัดนะครับ ตัดปาดตรงนี้ให้ลึกหน่อยนึงเขาก็จะเกิด เขาก็จะแทง หน่อขึ้นมาแทงยอดขึ้นมาได้ง่ายนะครับ ถ้าเราปาดน้อยเขาก็จะแทงรวมกันขึ้นมาอย่างนี้ก็จะเบียดกันหน่อยนึงก็จะเกิดขึ้นช้านะครับ โดยหลักแล้ว ก็ปาดเข้าไปประมาณครึ่งเซนนะครับ แล้วเราก็จะทำให้เขาได้ แทงยอด ขึ้นมาง่ายนะครับ นี่คือต้นหอมที่ลงดินได้3วันนะครับ แล้วเราก็จะเลี้ยงต่อไปนะครับ ง่ายๆครับเทคนิคการปลูกหอมแขกนะครับ เมื่อเรา ได้ โตสัก2อาทิตย์ นะฮะแล้วก็จะได้ประมาณคืบกว่าๆเราก็ตัดเอาไป ประกอบอาหารได้นะครับ
สำหรับวันนี้ช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลก็นำเสนอทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมพบกันนะครับคลิปต่อไปครับ เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอบคุณครับ